สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle ครับ ช่องอ่านไพ่พลังงานจักรวาลครับ คลิปนี้เป็นคลิป เช็คครับพลังงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวราศีกุมภ์ครับ มาดูกันว่าในมิติต่างๆของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในเรื่องของงานเงิน แล้วก็ความรักครับ จะมีพลังงานแบบไหนนะครับ ก็ต้องบอกว่าให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ วันที่ที่ผมขึ้นเนี่ยเป็นวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ถ้าคุณยึดโหราศาสตร์ไทยมาเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้เนาะ ก็ ผมอ่านไพ่นะครับ เป็นแนวทางเป็นพลังงานนะครับ ก็ลองมาดูกันครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ สำหรับคนใหม่ที่มาเจอกันด้วยนะครับ ชาวราศีกุมภ์ครับ สิ่งที่จะเข้ามานะครับ Strength ครับ แล้วก็มีคำว่า Jupiter ครับ Abundance ครับ ต้องบอกว่านะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีเหมือน ใน ในภาพรวมต่างๆเนี่ยของชาวราศีกุมภ์ มันมีหมายเลขหนึ่งสามสองสามครับ Strength มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือจุดสูงสุดครับของชีวิตของคุณ หรืออาจจะเป็นหนทาง หรืออาจจะเป็นทางออกบางอย่าง แล้วก็มันมีคำว่า Jupiter ครับ ก็คือความอุดมสมบูรณ์นะครับ หรือ Abundance นั่นเองก็คือดาวพฤหัสเนาะ อาจจะพูดถึงคุณจะมีกินมีใช้ คุณจะมีเงินมากขึ้น หรือคุณจะประสบความสำเร็จครับใน ในงานมีชื่อเสียงต่างๆ ในไพ่จูปิเตอร์เนี่ยผมรู้สึกว่า พลังงานของดวงดาวนะครับของคุณเนี่ยอาจจะมีอิทธิพลนะครับ หรือดาวพฤหัสของคุณอาจจะไปอยู่ในเรือนของการเงินนะครับ เรือนที่สอง เรือนที่แปดนะครับ แล้วอาจจะทำให้เขาเรียกว่ามันมีพลังงานการเงินดีขึ้น มันมีกระแสการเงินดีขึ้นนะครับ หรือหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเนี่ยได้มากขึ้นด้วย แล้วก็ผมรู้สึกว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องราวของคำพูดความคิดเนี่ยที่อาจจะสร้างเงินครับ สร้างรายได้ของคุณให้มากขึ้นด้วย นี่อาจจะเป็นพลังงานนะครับ ภาพรวมของคุณ ผมรู้สึกว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ย ภาพรวมต่างๆ พลังงานของตัวคุณมันอาจจะเป็นในเรื่องราวของการใช้คำพูดครับ หรือ affirmation เนี่ยในการยืนยันกับตัวเองบ่อยๆด้วย ผมเห็นพลังงานนะครับของความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมัน มันทำให้คุณได้มีเงินใช้ เงินที่คุณใช้จ่ายออกไปต่างๆเนี่ยมันก็จะหลั่งไหลกลับเข้ามาหาคุณได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าในมิติในเรื่องของงานครับสำหรับชาวราศีกุมที่มาเจอคลิปนี้เนี่ย มิติของงานของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับจะเป็นอย่างไร มิติของการงานนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ มี psychic ครับหรือสัมผัสพิเศษนะครับหรือ intuition นั่นเอง สัมผัสพิเศษนะครับ intuition sense นะครับญาณอย่างรู้ต่างๆติดมาสองใบนะครับมีคำว่าชัยชนะครับ winning นะครับ ในเรื่องของงานมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็มีคำว่าบรรเจิดครับ ไอเดียต่างๆของคุณเนี่ย มันอาจจะสร้างเงินสร้างรายได้ คือถ้าคุณกำลังมีไอเดียนะครับที่จะ เริ่มต้นงานหรือไอเดียบางอย่างที่แบบอยู่ๆมันมีไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาแล้วอะว่า คุณอยากจะทำอะไรอะครับคุณอาจจะต้อง เอาไอเดียตรงนั้นเนี่ยเอาออกมาทำให้มันเกิดขึ้นเป็นความจริงอยู่ๆแบบคุณอาจจะกำลังหาช่องทางการเงินแล้วมันมีไอเดียขึ้นมา มันขึ้นมาแล้วแล้วคุณแบบจับมันได้แล้วอะว่ามันเป็นไอเดียว่าเฮ้ยน่าจะลองทำแต่ คุณไม่ได้ลงมือทำไอเดียมันหายไปอะครับคือตรงนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สัญชาตญาณหรือตัวตนภายในหรือตัวรู้ภายในของคุณนะครับส่งข้อความมาแล้วครับเพราะว่าอะไร Psychic Ability ครับ ก็คือสัมผัสพิเศษหรือญาณทัศนะของคุณนั่นแหละครับที่กำลังส่งเอ่อเป็นไอเดียต่างๆมาให้คุณแล้วนะครับแต่เราอะมักอาจจะละเลยครับกับไอเดียต่างๆเหล่านั้นเราอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจครับกับไอเดียต่างๆเหล่านั้นก็ได้หรือ คุณอาจจะรู้สึกว่า เดี๋ยวก็จำมันได้ครับแต่ไอเดียเนี่ยมันอยู่ในอากาศเงินมันอยู่ในอากาศครับดังนั้นเนี่ยคุณมีไอเดียอะไรคุณอาจจะต้องจดครับเพราะว่าเดี๋ยวไอเดียมันหายไปแน่นอนนะครับผมรู้สึกว่านะครับในเรื่องของงานเนี่ย มันจะมีไอเดียใหม่ๆทางธุรกิจให้กับคุณแน่เลยนะครับมันมีสิ่งใหม่ๆที่คุณได้ทำนะครับเอ่อต้องบอกว่ามันอาจจะเป็น ช่วงเวลาบางคนอาจจะมีช่วงระยะเวลาหรือจังหวะเวลาที่เหมาะนะครับที่จะเริ่มทำอะไรบางอย่างใหม่ๆแสดงว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับชาวราศีกุมภ์ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งดีๆในเรื่องของงานแล้วคุณมีความเชื่อหรือมีความรู้สึกลึกๆว่า มันสามารถไปต่อได้มันสามารถต่อยอดได้ในงานมันสามารถที่จะขายได้มันสามารถที่จะ ทำได้หรือคุณมีความเชื่อว่าคุณสามารถที่จะทำได้อะคุณทำมันไปเลยครับคุณจงเชื่อใจมันไปเลยครับเพราะว่า winning มาครับคือ victory ครับคือชัยชนะครับหรือคือความสำเร็จนั่นเองนะครับไพ่หมายเลขสามสิบเนาะ มันอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของความสำเร็จในงาน ความสำเร็จในอาชีพ หรือการได้ในตำแหน่งนะครับ การเรียนต่างๆเนี่ยตามสิ่งที่ตัวเองหวังไว้ก็ได้ครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือการทำสำเร็จ ไพ่ใบนี้คือแบบโครงการเนี่ยนะครับที่คุณทำหรืองานที่คุณทำเนี่ยมันจะสำเร็จลุล่วงต่างๆ หรืออาจจะเป็นที่ชื่นชมที่ชื่นชอบครับในองค์กรหรือเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนร่วมงานก็ได้ หลายๆคนที่ทำงานที่เป็นแบบสื่อออนไลน์สาธารณชนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความโดดเด่นมากกับคุณนะครับ หรือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนี่ยมันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงมากขึ้น หรือมีการติดต่อสื่อสารนะครับ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับแบบติดต่อกับต่างประเทศหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่าบรรลุเป้าหมาย หรือการปิดดีลต่างๆนะครับที่คุณกำลังดีลในงานอยู่นะครับ มันอาจจะมีแนวโน้มที่จะบรรลุลุล่วงก็ได้ครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ดังนั้นเนี่ยพลังงานของความคิดครับตราบใดที่คุณคิดอยู่ในมุมมองที่ดีครับไม่ได้จำกัดความคิดของตัวคุณในกรอบที่คุณเคยเชื่อมาแต่แต่เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับตัวคุณในเรื่องของงานเนี่ยน่าจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ด้วย แล้วก็มันมีคำว่าแตกกิ่งก้านสาขามานะครับน่าแสดงว่าหลายๆคนอาจจะมีการขยับขยายตัวเองออกไปนะครับทำสิ่งใหม่ๆบางคนอาจจะเป็นการวางแผนในเรื่องราวของการขยายธุรกิจครับหรือบางคนอาจจะเป็นการแตกกิ่งก้านสาขาของตัวคุณเนี่ยต่อไปในในลู่ทางใหม่ๆก็ได้มันเหมือนคุณมีลู่ทางของตัวคุณแล้วอ่ะเป็นลู่ทางหนึ่งเนาะแต่คุณอาจจะมีลู่ทางสำรองอีกเยอะแยะมากมายก็ได้ในไพ่ใบนี้คล้ายๆกับ Seven of Coins ครับก็คือ การเฝ้ารอหรือการเติบโตครับของอนาคตในระยะยาวของคุณนั่นเองดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในมิติการงานผมรู้สึกว่ามันไปต่อได้มันไปต่อได้แบบมั่นคงด้วยครับตราบใดที่คุณมีแรงบันดาลใจตราบใดที่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ผมรู้สึกว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยบางคน สัมผัสพิเศษหรือเซนส์ของคุณคุณอาจจะมี พรสวรรค์บางอย่างที่อาจจะรับรู้สมมุติคุณเป็น นักขายเนาะแล้วคุณสามารถที่จะแบบเซนส์ตัวเองได้ว่าเฮ้ยอะไรจะขายดีอะไรจะขายได้ครับเออหรือลูกค้าต้องการอะไรอะไรแบบนี้นะครับ พลังงานครับในเรื่องของงานครับผมรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับงานมากขึ้นนะ ใครที่ทำงานไม่ว่าในรูปแบบไหนก็ตามครับผมรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับ กับงานของคุณมากขึ้นคุณโฟกัสกับงานของคุณมากขึ้นมันเหมือนมันมีความอุดมสมบูรณ์มาจากงานของคุณด้วยด้วยความที่จูปิเตอร์ครับหรือดาวพฤหัสเนี่ย มามามีอิทธิพลด้วยก็ได้ครับดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งชื่อเสียงนะครับความสำเร็จก็ได้หรือคุณงามความดีก็ได้ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในพลังงานของพลังงานบวกพลังงานบวกก็อาจจะเป็นพลังงานของคุณงามความดีการคิดดีการพูดดีการกระทำสิ่งดีๆที่มันเป็นคลื่นความถี่ดีๆที่คุณส่งออกไปอ่ะมันก็ ไปดึงดูดครับกับสิ่งดีๆเข้ามาผู้คนดีๆสถานการณ์ที่ดีนะครับหรืองานที่ดีเนี่ยเข้ามาหาคุณก็ได้ครับ มาดูในมิติการเงินสำหรับชาวราศีกุมภ์ครับ การเงินครับในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โอ้หล่นมาแล้วนะครับ มีคำว่าก้าวต่อไปครับ ใครที่มีปัญหาการเงินเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเจอทางออกครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยมันมันมันหมายถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีปัญหาการเงินเนาะมันอาจจะต้องเปลี่ยนที่รูปแบบการใช้เงิน หรือรูปแบบนิสัยการใช้เงิน หรืออีกอย่างหนึ่งเลยครับ รูปแบบความเชื่อหรือ mindset ในเรื่องของเงิน เราชอบมีความเชื่อในเรื่องราวของเงินเนี่ยเกี่ยวกับความขาดแคลนถ้าคุณลองเช็คดูก็ได้ ผมไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะครับ ผมก็มี mindset ของความขาดแคลนมาเหมือนกัน และผมก็รู้ตัวว่าเฮ้ยเราต้องปรับนะครับ เราต้องเปลี่ยน เราแค่ต้องใส่ความเชื่อดีๆลงไปว่าเงินที่เราจ่ายออกไปอ่ะมันจะกลับเข้ามาหาเราได้ ผมก็เคยมีปัญหาเรื่องหนี้สิน แต่ผมตั้งเป้าว่าจะปลดหนี้ได้ภายในกี่ปีก็ทำงานนะครับ บริหารจัดการการเงินดีๆนะครับ แล้วก็แบบ ไม่ได้เอาเรื่องของหนี้สินมาทำให้เราเครียด เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้อะไรบางอย่างมานะครับ คุณคือคนที่สร้างหนี้เนาะ ดังนั้นคุณแค่ต้องรับผิดชอบ การจะหมดหนี้ได้ครับ ก็คือเราก็ต้องจ่ายหนี้ออกไปนั่นเองนะครับ แล้วก็มีคำว่า ภาระนะครับ ถ้าคุณมองแบบเงินนะครับ ที่คุณมีรายจ่ายเนี่ย แล้วคุณรู้สึกว่าโอ้ภาระเยอะรายจ่ายเยอะอะไรต่างๆเหล่านี้แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่คุณโฟกัสสิ่งที่คุณไม่ต้องการแม้ว่าคุณจะคิดนะครับ สิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นคุณแค่ต้องเปลี่ยนโฟกัสครับว่าเฮ้ยคุณมีเงินจ่ายสิ่งต่างๆได้ คุณมีเงินใช้ คุณมีเงินซื้อสิ่งต่างๆได้ แต่ผมต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยมันมีพลังงานนะครับ ในลักษณะของก็คือมันมีเงินเข้ามาตามความสามารถตามศักยภาพของคุณ ยิ่งคุณทำเยอะคุณได้เยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีงานช่องทางเดียวเนาะหรือคุณอยากจะมี หลากหลายช่องทางอาจอยากจะมีรายได้เพิ่มต้องบอกว่ามันก็จะมาจากงานที่เพิ่มมากขึ้น หรืออาจจะต้องให้เวลามากขึ้น หรือคุณอาจจะต้องเรียนรู้มากขึ้นด้วยครับ ผมรู้สึกว่านะครับปัญหาต่างๆมันจะมีทางออก ไพ่กำลังบอกกับคุณครับว่าให้ก้าวต่อไปครับในเรื่องของเงิน ก้าวต่อไปในที่นี้คืออะไรคือมีความเชื่อครับ ว่ามันจะดีขึ้น ว่าการเงินจะดีขึ้นนะครับ เรื่องที่มันไม่สบายใจเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันกำลังจะผ่านไปขอให้คุณไว้วางใจแล้วเดินต่อไปนะครับ ขอให้คุณเชื่อมั่นในกระบวนการของจักรวาลว่ามันจะมีสิ่งที่ดีขึ้นเกิดมาสำหรับคุณ ผม <laughs> ผมขอโทษครับ เวลาที่ผมรู้สึกกังวลเรื่องเงินผมจะแบบย้ำเตือนตัวเอง ก็คือเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเรากังวลเรื่องเงินนี่ มาเปลี่ยนใหม่ ผมจะเปลี่ยนเป็นการใช้คำพูดว่า เราเชื่อใจในจักรวาลจักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราหรือเราสามารถที่จะซื้อสิ่งนั้นได้หรือเรามีเงินอยู่แล้วหรือ เงินที่เราจ่ายออกไปจะกลับเข้ามาหาเราเงินเป็นพลังงานของการไหลเวียนการเข้าการรับใช่ไหมครับ มีการหมุนเวียนออกไปมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยในเรื่องของเงินคุณก็จะมีเงินเข้ามาใช้ออกไปมีเงินเข้ามาใช้ออกไปนะครับหรือเขาเรียกว่า การเปลี่ยนรูปแบบนะครับ การใช้เงินก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่ารูปแบบการใช้เงินของคุณที่ผ่านมามันทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามีปัญหาการเงินคุณแค่ต้องเปลี่ยนรูปแบบการใช้เงินนั่นเองนะครับ หรืออาจจะพูดถึงนะครับ การ การที่คุณอาจจะต้อง คุณรู้สึกว่า คุณต้องใช้เงินจริงๆ คุณอาจจะต้องแบบขายบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่มันได้เงิน แล้วก็เอาไปต่อยอดก็ได้ครับ พลังงานนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีพลังงานของความอุดมสมบูรณ์เข้ามา ดังนั้นเนี่ย มันจะมีเงินเข้ามานะครับ แล้วก็ให้มีเงินใช้ แล้วก็มีเงินจ่ายครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีเงิน เข้ามา มีเงินใช้ มีเงินจ่าย มีเงินเข้ามา มีเงินใช้ มีเงินจ่ายเนี่ยครับ เต็มอิ่ม มีเงินให้คุณได้กินนะครับ มีเงินให้คุณได้เติมเต็มตัวเอง แล้วก็ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าการเงินของคุณนะครับ หมายเลข ยี่สิบแปด เนี่ย มันคือการฉับไว มันอาจจะเป็นลักษณะของใช้เงินไว ใช้เงินเร็วนะครับ หรือมีเงินเข้ามาแบบง่ายๆก็ได้นะครับ เมื่อมันมีเงินเข้ามาแบบง่ายๆเนี่ย นั่นแสดงว่า เขาเรียกว่า มันมีเงินเข้ามาเร็ว คุณอาจจะทำงานที่ได้เงินเร็วนะครับ เออ คุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่าพอคุณได้เงินเร็วอะ เงินมันออกไปเร็ว แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า เงินมันเป็นพลังงานของการเข้ามาและการออกไป ดังนั้นคุณอยากจะให้มีเงินเก็บลงทุนต่างๆ คุณก็ต้องบริหารจัดการการเงินนะครับ ในเรื่องราวของการเงินเนี่ย ผมรู้สึกว่าคือคุณจะลงทุนถูกตัว คุณจะลงทุนได้ถูกทาง หรือเอ่อใครที่แบบเล่นหุ้นลงทุนอะไรต่างๆ คุณจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับ หรือแม่นยำว่าคุณจะต้องลงทุนในตรงไหนนะครับ แล้วก็นะครับ เต็ม อ่า เต็มอิ่มนะครับ ในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าคือการมีกินมีใช้ ดังนั้นเนี่ยคุณจะมีเงินใช้ครับ มีเงินใช้ มีเงินเหลือเฟือนะครับ สบายสบาย บางคนนะครับ อาจจะมาจากเงินจากการค้าขายนะครับ บางคนเป็นธุรกิจขายของ บางคนเป็นธุรกิจ เอ่อ เกี่ยวกับร้านอาหารนะครับ ทำร้านอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้ หรือบางคนอาจจะเป็นพนักงานร้านอาหาร มันก็จะมีเงินเข้ามาเนาะ บางคนเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า ร้านอาหารตามสั่งอะไรต่างๆนะครับ ต้องบอกว่ามันก็จะมีเงินนะครับเข้ามา ต้องบอกว่าจะมีเงินสะสมนะครับ มีเงินใช้ มีเงินเที่ยวนะครับ หมดไปกับของรักของสะสมได้เหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะเป็นพลังงานของการเงิน ทำเยอะได้เยอะครับ ทำน้อยได้น้อยครับ ในลักษณะประมาณนี้ มาดูกันนะครับ ในพลังงานของความรักครับ ความรักคนโสดครับ มาดูคนโสด คนโสดครับ ราศีกุมภ์คนโสดเป็นอย่างไร ความรักคนโสดครับ เพ้อฝันครับ คุณกำลังคนโสดเนี่ย ผมรู้สึกว่าคุณกำลังแบบ ใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ คุณกำลังจินตนาการ คุณกำลังเขียนอยู่ครับ ถึงคู่ที่คุณอยากจะได้นะครับ ถึงคนที่คุณอยากจะได้ หรือคุณกำลังแบบ วางแผนนะครับ เนี่ยเหมือนคุณเขียน master list ครับ หรือเขียน manifest คู่อยู่ครับ คนโสด ดังนั้นวิธีที่จะทำให้คุณได้มีคู่เนี่ยในไพ่ใบนี้คือ คุณต้องเขียนครับ เขียนถึงคู่ที่คุณอยากจะได้ เขียนถึงคนที่คุณอยากจะได้ เขียนถึงสถานที่ที่คุณจะไปเจอกัน ในไพ่ใบนี้มันเป็นลักษณะของพลังงานของไปเที่ยวครับ ไปเที่ยว หรือ ไปเจอกันนะครับ ในสถานที่ท่องเที่ยวหรืออย่างหนึ่งนะครับ ในไพ่ใบนี้เลยนะครับ มันคือฝันกลางวัน คุณจะนึกอย่างเดียวไม่ได้ด้วย คุณจะ manifest อย่างเดียวไม่ได้ด้วย คุณต้องทำตัวเองให้คู่ควรด้วย ก็คือการที่จะพาตัวคุณเนี่ยไปอยู่สถานที่หรือสังคมที่ได้พบเจอพบปะผู้คน อย่างเช่นคุณอยากจะได้ชาวต่างชาติเนาะ แต่คุณไม่กล้าคุยกับต่างชาติ คุณไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีชาวต่างชาติ แน่นอนว่ามันไม่เกิดขึ้น แต่คุณอยากจะมีคนชาวต่างชาติ มีแฟนเป็นชาวต่างชาติอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นการทำตัวเองให้คู่ควรคืออะไร ก็คือไม่ใช่แค่นึก ฝันนะครับ แต่คุณต้องฝึกภาษา คุณต้องพาตัวเองไปในสถานที่ที่มีชาวต่างชาติอะไรต่างๆเหล่านั้น คุณต้องกล้าคุยมากขึ้น วิธีนี้มันคือการใช้กฎแรงดึงดูด ดังนั้นกฎแรงดึงดูดคุณอยากได้อะไร คุณต้องทำตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการด้วยนั่นเองนะครับ คนโสดครับ คุณจะเพ้อฝันอย่างเดียวไม่ได้ครับ คุณต้องมีความเชื่อด้วยครับว่า คุณจะได้นะครับ หรือบางคนอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะครับ มีคนเข้ามา คุณหล่อ คุณสวย คุณอะไรดูดีต่างๆ มันอาจจะมีคนเข้ามาเยอะ คุณก็อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจก็ได้นะครับ ดังนั้นคนโสด คุณก็อาจจะยังโสดอยู่นะครับ หรืออาจจะยังรัก พื้นที่นะครับ ความโสดของตัวเองอยู่ อาจจะยังอิสระอยู่ อาจจะยังแบบอยากมีคู่แหละ ลึกๆ แต่อาจจะยังรู้สึกว่า ฉันก็ชอบอิสระอยู่อะไรแบบนี้นะครับ คนมีคู่ครับ คนที่มีความสัมพันธ์ครับ หรือ ความรักของคนมีคู่เป็นอย่างไร The Sun ครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยมันบอกถึง ความสุขครับ ไพ่ใบนี้มันบอกถึงสัญญาณนะครับ ของความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นไพ่ The Sun นะครับ มันเป็นพลังงานของพลังงานบวกใช่ไหมครับ positive energy ต่างๆ ในความรักเนี่ยผมรู้สึกว่าไพ่ใบนี้คือดูดีครับ ดูเป็นพลังงานที่ดี ดูมีความสุขมากขึ้นครับ หรือเขาเรียกว่าสดชื่นนั่นเองนะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือความสุขแล้วก็ถ้าใครกำลังมีคู่นะครับ แต่งงานกันแล้วเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะมีสัญญาณของเขา ดีนะครับ ของลูกครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อาจจะมีการมั่นหมายก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานนะครับ ของการเคารพกัน การให้เกียรติกันนะครับ อาจจะเป็นพลังงานนะครับ ที่บอกถึงความรักเนี่ยของคุณเนี่ยมันไปต่อได้อย่างสวยงาม มีความหนักแน่น มีกำลังใจ มีความสดใสต่างๆนั่นเอง ขอดูอีกหนึ่งใบครับ สำหรับคนมีคู่ครับ ในพลังงานทั้งหมดที่ขึ้นมาเนี่ยในภาพรวมต้องบอกว่าชาวราศีกุมภ์นะครับ มีพลังงานที่ดีมากๆ แล้วก็นี่เลยนะครับเข้าสังคมผมรู้สึกว่ามันคือความสดใสคนที่มีคู่เนี่ยในไพ่ใบนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันคือ ไปเที่ยวกันไป enjoy กันนะครับไปสนุกสนานกันครับหรืออาจจะเป็นพลังงานนะครับในเรื่องราวของ มีเพื่อนเยอะมีคนเข้าหาเยอะดูมีเสน่ห์ก็ได้นะครับหลายๆคนอาจจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์เนี่ยในไพ่ใบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็นสามคนเนาะเป็น third party ถ้าคุณอยู่ในเขาเรียกว่าอาจจะเป็นพลังงานของความเจ้าชู้โอเคแหละคุณมีแต่คุณก็อาจจะยังมองคนอื่นหล่อมองคนอื่นสวยหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแต่อย่าให้มันมีอะไรที่ เป็นลักษณะของ third party หรือมือที่สามนะครับเข้ามาเพราะว่าไพ่พลังงานมันเป็นสามคนพอดี ในไพ่ใบนี้มันคือปาร์ตี้สังคมมีคนเข้าหามีแรงดึงดูดของคนเข้าหานะครับดังนั้นก็อาจจะเป็นพลังงานของการเตือนคุณก็ได้ครับมาดูกันนะครับว่าจักรวาลอยากจะแนะนำอะไรกับคุณครับชาวราศีกุมภ์ ในทุกๆด้านเนาะจักรวาลอยากจะแนะนำอะไรปรับจูนนะครับในไพ่ใบนี้เนี่ยคือการปรับจูนครับ ปรับจูนคืออะไรปรับพลังงานของตัวคุณครับปรับความคิดครับปรับมุมมองครับให้อยู่ใน positive energy หรืออยู่ในคลื่นที่ดีนะครับขอให้คุณรู้ตัวไว้ครับว่าคุณคือเสาส่งสัญญาณนะครับที่คุณส่งสัญญาณคุณส่งพลังงานอะไรออกไปอะครับคุณก็จะได้รับพลังงานต่างๆเหล่านั้นกลับเข้ามาครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ต้องบอกว่าครับ สิ่งที่คุณทำได้เลยคือการอยู่ใน positive energy เนาะแล้วก็ มีจินตนาการมีไอเดียครับมีความคิดสร้างสรรค์พาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจครับคุณสงบหาเวลาพักผ่อนหาเวลาว่างหางานอดิเรกทำนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกอะไรก็ตามวาดรูปนะครับตกแต่งอ้อตกแต่งห้องนะครับเล่นดนตรีนะครับหรือทำสภาพแวดล้อมของคุณให้ดีจัดห้องให้เรียบร้อยนะครับจัดบ้านให้เรียบร้อยต่างๆเหล่านี้ทำพลังงานของบ้านที่อยู่อาศัยของคุณให้มันเป็นระเบียบนะครับให้มันเป็นพลังงานดีๆทิ้งของที่มันเสียไปครับเพราะว่ามันจะมีพลังงานของสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองครับก็ชาวราศีกุมภ์น่าจะประมาณนี้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับขอบคุณครับ